ระวังปากของคุณให้ดี เพราะคำด่าที่คุณพ่นใส่คนอื่น มันกำลังจะกลายเป็นอาหารของคุณเอง มีเรื่องเล่าของภรรยาเศรษฐีคนหนึ่ง นางโกรธสามีที่ชอบทำบุญ จึงแช่งสามีว่า ขอให้แกไปกินอุจจาระ กินเลือดกินหนอง และห่มแผ่นเหล็กร้อนๆเถอะ แต่สุดท้าย คนที่ต้องกินสิ่งเหล่านั้น คือตัวนางเองที่เป็นคนพูด ไม่ใช่สามี แม้เทวดาจะยื่นผ้าทิพย์อันนุ่มนวลให้ พอถึงมือนาง ผ้าทิพย์กลับกลายเป็นแผ่นเหล็กร้อนนาบเนื้อ เพราะจิตที่ตระหนี่และวาจาที่สกปรก เปลี่ยนโชคลาภให้กลายเป็นวิบากกรรม เช้านี้ก่อนจะว่าใคร ถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้เราอยากกินมันเองไหม พูดดี ชีวิตดีครับ